FC ครับ
วันนี้น้องอาร์มมาทำอะไรครับ
มา ดูสระน้ำ
อะไรนะลูก
สระน้ำ
ดูสระน้ำเหรอ ไม่ไปโรงเรียนเหรอวันนี้
ไป
ไปเหรอเดี๋ยวเข้าไปเนาะ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขูทุกคนสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่สระว่ายน้ำนะครับตอนเช้า มาดูสระว่ายน้ำนะครับผม วันนี้มากับน้องอาร์ม น้ำใสน่าเล่นมากนะครับ เดี๋ยวมึงน้ำด้วย น้ำใสมากเลยเนาะ ใสปิ้งเลยนะครับ มาเปิดปั๊มพี่น้องเปิดปั๊มน้ำระบบเกลือนะครับ บอสก็ไปส่งน้องนาริตะแล้วนะครับผม นะครับก็รู้เปล่า บรรยากาศตอนนี้นะครับ บอสเพิ่งออกไปเมื่อกี้นี้นะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ เข้าไปเลยเรื่องก็เลยก็แชร์ได้พี่น้องเด้อนะครับผม หมู่บ้านบ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเลยพี่น้องบ้านนะครับ ไม่ได้ลงคลิปเลยเมื่อวาน บรรยากาศตอนนี้อ๋อบอสลืมปิดบ้าน นะครับปิดบ้านให้บอสก่อน เมื่อคืนก็ไลฟ์สดนะครับเมื่อคืนบอสไลฟ์สดขายของตรงนี้นะครับเมื่อคืน สวัสดีตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศดีมากนะครับผม ว่าเราคุ้มสร้างพี่น้องว่านคุ้มช่าง เป่า บาดาลนะครับคุ้มช่างเป่าบาดาลตรงขอบสระนะครับเมื่อวาน นะครับ พาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับแม่ต้อยก็ทำความสะอาดนะครับแม่ต้อยด้านบน แม่ปิดบ้าน แม่ต้อยทำความสะอาดห้องให้บอสนะครับตอนนี้ บอสก็ไปส่งน้องนาริตะไปโรงเรียนนะครับ <coughs> แต่จะไปส่งน้องอาร์ไปโรงเรียนด้วยเหมือนกัน ครับ อาร์มสวัสดี FC สวยๆก่อน สวัสดี FC สวยๆมองกล้องด้วยมองกล้องด้วยลูกมองกล้อง มองกล้องตอนนี้สวัสดี FC ก่อน
สวัสดี FC ของ ไปอยู่สระน้ำครับ
เอาไปดูสระน้ำครับท่าน ไปพี่น้อง นะครับ หลายคนก็ได้เบิ่งข่าวนะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็ตามนั้นนะพี่น้องนะครับผม ไอ้คนเฮาก็เป็น คนอยู่ใกล้ชิดเนาะแม่นบ่เฮาก็เป็นกลางเอานะพี่น้องเนาะเป็นกลางนะครับผม นะครับ เป็นกลางเอา นะมันละเอียดอ่อนคือว่านะพี่น้องเนาะ นะครับผม ถ้ากับว่ายังพี่น้องเขาก็ดูแลกันต่อไปนะครับรักทั้งสองนะครับผมเป็นกำลังใจให้บอสทั้งสองคนนะครับผม เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กบอสแพรทั้งสองคนนะครับผม รักแสงทองฟินแลนด์นะครับผม นะครับ ก็ให้บอสกับเพิ่นฝากให้ยังวะ เสพข่าวก็ให้เบิ่งดีๆนะพี่น้องเด้อผู้เสพข่าวก็ได้พี่น้องนะครับผม นะครับเสพข่าวก็ให้เสพพอควรนะครับผม นะครับ วันนี้ก็สิมีทีมสร้างนะครับพี่น้องวันนี้จะมีทีมช่างมาทำอะไร เดี๋ยวติดตามชมนะครับ เพิ่นสิมาช่วงประมาณ10 โมง 11 โมงนี่ครับพี่น้องนะครับ ลงแผงโซลาร์เซลล์ นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ตรงขอบสระว่ายน้ำ เพื่อจะเติมน้ำในสระนะครับผมเพื่อจะเติมน้ำในสระ นะครับ มันนี่ปะ เป็นดอกเสียเลยพี่น้องนี่ มานี่เป็นดอกซื้อ มากอกน้ำ รู้ปะ นี่ก็ท่อน้ำก็ทุบเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่เทปูนพี่น้อง เหลือแต่เทปูนทำเป็นที่นั่งเล่นนะครับมองนั่งกินข้าวนะครับผม ก็เทหมดเลยพี่น้องหมดเลยนะครับเทหมดเลย นะครับเทหมดเลยนะครับ เทหมดเลย ทางด้านนี้ก็ติดบัวรอบ ร้านอาหารแล้วนะครับผม นะครับ บัวรอบร้านอาหารแล้ว เดี๋ยวพาไปอัปเดตนะครับพี่น้อง ชมกันยาวๆเลยวันนี้ เอานี้หรือเปล่าเอามาหาพ่อ ด้านหลังก็เริ่มติดแล้วนะครับด้านหลังบัว ครับด้านหลัง เริ่มติดบัวแล้ว ก็ดูแลเบิ่งแยงบอดที่เก่าแหละพี่น้องเหมือนเดิม นะครับผม นะพี่น้องทางด้านนี้หมู่บ้านเพิ่นก็ได้มาเป่า ทอบาดาลนะเป็นบ่อบาดาลเก่าแต่ก่อนเท่ากับใส่บ่อเนี่ยพี่น้องนะครับผม นะครับบ่อนี้แหละนะครับผม แต่ก่อนเราใช้บ่อนี้มันก็มีน้ำอยู่ว่าเพิ่นเป่าให้พี่น้องเป่า มันจะมีเศษ ฝุ่นเศษหยังให้มันเลิกกอๆพี่น้องน้ำก็ไหลพี่น้องน้ำ ก็จะเอามาเติมในสระนี้นะครับเพราะว่าสระลูกนี้ใส่เติม ใช้หดต้นไม้นะพี่น้อง น้ำมันบกลงหลายนะครับ ผมว่าจะโทรหาน่ะใช่ หันใส่ประสานหาสร้าง ช่างโซลาร์เซลล์แล้วก็ มาเป่าบ่อนะครับผมเพื่อจะได้เติมน้ำนะครับผมแล้วก็ ประโยชน์คือเดี๋ยวผมจะสร้าง ต่อน้ำจากนี่มาใส่ครัวนะครับพี่น้องใส่ร้านอาหารนะพี่น้อง มาใส่ร้านอาหารนะครับผม นะครับผมมันก็ที่ได้สองต่อเลยนะครับพี่น้อง นะครับผม น้ำก็ถือว่าหลายอยู่พี่น้องน้ำหลายอยู่น้ำเยอะมากนะครับผม แต่กี้ที่มันน้ำมันเบิดเดียวมันตันพี่น้องสร้างคนเป่าว่ามันตันนะครับผม มันตันมันมาเบิ่งน้ำเพลินอยู่มันตันก็เลย ได้เจาะใหม่นะครับผมแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งเขาเป่าแล้วก็ ถือว่า ได้ใส่งานตลอดนะพี่น้องเนาะนะครับผม น้องเขาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมเป็นแรงใจแสงทองฟินแลนด์เป็นแรงใจทุกๆคนนะครับผมร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ใส่ท่อบ่ ท่อซ้ำนี่บ่ โอ้ความเงา <laughs> โอ้มันใหญ่กว่านี้ยินบ่
ใหญ่กว่านี้ครับตัวนี้
ครับผมหน่อยผลนั่นหลายพันเนาะ
มันต้อง4 นิ้วครับ
งานซองชิ้นอยู่จากหลายพัน ครีมบิวอินครีมติดบัวก็ติดไปเรื่อยๆนะครับผม ร้านอาหารก็เดินทำการไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ นางมาดูสะอามสวยไหมลูก สวยไหมลูกสวยไหม สวยมากเลยเห็นไหม เคาน์เตอร์นะครับผมเคาน์เตอร์ สวยไหมครับ นะครับพี่น้องบรรยากาศ อาณาจักรแสงทองฟินแลนด์นะครับผม
พ่อตรงนี้คืออะไร
ร้านอาหารครับลูก ใช่ นะครับโอ้ด้านในเก็บสีงามพี่น้องด้านในสวยแล้วนะครับผม เนียนตามาก นะครับ พี่น้องไป นะครับผมกลับมาบ้านนี้ครับพี่น้องนะครับผม
พ่อ
มาอัปเดต
ตรงนี้คืออะไร
ทุกอย่างนะครับผมในอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์ไทเบิงนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีโครงการอะไรเพิ่มเติมมาเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งเลยพี่น้องนะครับผม นะครับคลิปนี้สั้นเพื่อนก่อนที่ขอจบคลิปไว้เพียงสำหรับก่อนนะพี่น้องเนาะนะครับผมก็ ที่ได้ไป โกดังต่อนะครับผม ไปเปิดน้ำสปริงเกอร์ที่โกดังนะครับ เบิ่งแง่งให้บอสทั้งสองหักแพงคือเก่าเลยพี่น้องดูแลบอสรักบอสทั้งสองคนรักแสงทองฟินแลนด์นะครับผม ก็คือว่าเป็นกลางพี่น้องเขาเป็นกลางเอาพี่น้องเนาะ FC ทุกคนก็ขอให้เป็นกลางนะครับผมฟังข่าวเสพข่าวก็ให้เป็นกลางๆเอาพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวย เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยสวัสดีครับผม สวัสดีครับก่อนดู
นะครับ